มองกันทั้งถนนซุปตาร์สาวไทยแต่งตัวแบบนี้เยือนประเทศญี่ปุ่น พาครอบครัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันทั้งบ้านเลย สำหรับครอบครัวของแม่ชมพู่อารยา พ่อน็อต ที่ตอนนี้พาลูกๆทั้งสามคน อย่างน้องสายฟ้า พายุ และน้องแอบิเกลไปเที่ยวช่วงต้นปี ล่าสุดวันที่ หก มกราคม สองห้าหกห้า แม่ชมพู่ได้โพสต์ภาพแฟชั่นของตัวเองลงอินสตาแกรม โดยแม่ชมใส่หมวกกันหนาว ปิดคลุมใบหน้า พร้อมทั้งใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวสีสันสดใส โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่าจุดเดิม หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม บอกว่าชุดแม่ชมนั้นเท่สุดๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ